สามราศีทำงานต้องระวังหลังไว้ให้ดี มีคนคอยจ้องเล่นงานคุณอยู่ คือราศีไหนใช่คุณหรือเปล่า ไปเช็คดวงการงานกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะ ราศีมีนการงานเพิ่มความรอบคอบให้มาก มีศัตรูแบบไม่เปิดเผยตัวคอยกลั่นแกล้งอยู่ ราศีกรกฎการงานมีคนใกล้ตัวชอบนินทาถึงเวลาแสดงศักยภาพให้คนรอบข้างได้เห็นบ้างราศีธนู การดูคนให้เป็นว่าใครที่เข้ามาดีหรือแค่เพื่อหวังผลประโยชน์เท่านั้น เช็คดวงการงานทั้ง สิบสอง ราศีได้ที่ เฟซบุ๊ก เด็ดดวง กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ รู้ทันดวงก็รับมือได้ทัน ดูดวงแม่นต้องดวงเด็ดเด็ดดวง
เช็คดวงแม่นๆกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวง มีปัญหาไม่สบายใจอยากรู้ทิศทางชีวิตจากนี้จะเป็นอย่างไร เช็คโชคลาภความรัก การงาน การเงิน สุขภาพ ในอนาคตอันใกล้ของคุณจะรุ่งหรือร่วง สิบ คำถามเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น รู้ทันดวงก็รับมือได้ทัน การันตีความแม่นโดยดวงเด็ดเด็ดดวง สนใจแอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลยค่ะ หรือโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า